คือตอนนี้ทำงานไม่ค่อยได้เจอเท่าไหร่ครับใช่ครับ ก็นั่นแหละครับป่วยคนเดียว
ไม่มาแบบว่า
<laughs> เหงาเหงาอยู่บ้าน
น้องเขามาส่งยาส่งข้าว
หายงหายาส่งยา
มีครับมีบ้างครับมีบ้าง
ล่าสุดเจอกันวันไหนคะโดม
ก็ไม่ค่อยได้เจอครับประมาณเมื่อวานฮะ <laughs> ล้อเล่น2-3 วันแล้วพี่2-3 วัน
ถ่ายละครหนักหรือเปล่าหรือว่ายังไง
ถ่ายละครด้วยใช่ครับผมถ่ายละครด้วยแล้วก็นั่นแหละครับผมว่าผมนอนน้อยก็เลยป่วยใช่ครับไม่หาย
มัวยุ่งกับงานเพลงใหม่ป่ะครับเรา
ถูกต้องครับตอนนี้มีวงใหม่มาด้วยวงดนตรีจากเชียงใหม่ครับก็พยายามอยากจะแบบผลักดันให้เขาแบบ เป็นที่รู้จักอะไรเงี้ยแล้วก็เพลงตัวเองด้วยก็ซิงเกิลใหม่ด้วยอะไรเงี้ย ลุมๆกัน2-3เรื่องใช่ครับ
พี่โดมที่นอนน้อยนี่เพราะว่าเพลงหนักหรือว่าละครหนัก
มันลุมๆกันครับคือละครด้วยเพลงตัวเองไหนจะต้องดูเรื่องเบื้องหลังเรื่อง MV เรื่องคือตอนนี้เหมือนว่ามาทำเองไงครับมันเลยต้องดูหมดเลยอ่ะอันเนี้ยแล้วก็มีของวงที่ชื่อ New Old Stop เนี่ยก็มาออกกับเราอะไรเงี้ยก็ดูให้เขาเป็นเหมือนคล้ายๆโปรโมเตอร์
แล้วอย่างนี้ต้องเข้าโรงพยาบาลเลยไหมครับต้องไปรักษาจริงๆจังๆเลย
เข้าไปแล้วนะผม ไม่ให้น้ำเกลือมาแล้วครับแล้วก็แบบไปฉีดยาทางสายน้ำเกลืออะไรเงี้ยมาแล้วแต่ว่าไม่เห็นหายเลยไม่รู้ทำไม
ทางคุณหมอต้องบอกไหมคะว่าเอ้ยลองพักงานหรืออะไรอย่างนี้
หวัดเพศไหน
ก็บอกเหมือนกันฮะแต่วันที่ไปหาหมอก็คือพอดึงสายน้ำเกลือเสร็จผมก็ต้องไปร้องเพลงต่อเลยฮะ
อืม อืม
ใช่
เอ้ย
ทางเขามีเป็นห่วงมีแบบหาอาหารส่งอาหารเสริมบำรุงเราบ้างไหม
ก็มีครับเขาก็พยายามเหมือนแนะนำให้ช่วยแบบบำรุงหน่อยอะไรหน่อยแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเอาจริงๆเนี่ยผมเป็นคนดื้อฮะคือถ้าไม่แบบไข้ขึ้นจนไม่ไหวจริงๆเนี่ยผมก็ยังลุกทำนู่นทำนี่อยู่เหมือนเดิมอ่ะ
คุณหมอได้บอกไหมคะว่าพี่โดมเป็นไข้หวัดอะไรหรือว่าเป็นหวัดธรรมดา
คือตอนแรกตรวจเป็นเหมือนในพวกไอ้ H1N1 อะไรอย่างเงี้ยเลยครับเพราะว่าปี 2012 อ่ะตอนนี้ระบาดแล้วครับเขาบอกว่ากำลังมีเชื้อเป็นแบบสายพันธุ์ B อะไรเงี้ยซึ่งจะไม่ค่อยแสดงอาการมากจะเป็นหวัดนานๆใช่แต่ผมตรวจแล้วไม่เป็นไม่เป็นเช็คแล้วชัวร์
แล้วยังไม่หายอย่างนี้กลัวไหมครับ
ชงพี่เป็นเนี้ยชง
น่ะ
เห็นก็บอกว่าแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ประมาณ 25 ครับ
อืม
แล้วส่วนตัวคิด
ก็พอได้
คือต้องส่วนตัวคิดว่ามันน่าจะเกี่ยวเนื่องกันด้วยมะ
เกี่ยวกับชงเนาะมีสิทธิ์นะพี่นะ
มันต้องไปแก้ไหมเขามี
หรือเปล่า
โดนไปแก้ไหมฮะ
แบบแนะนำว่าแบบ
คือวันที่1 มกราเนี่ยผมไปวัด ศาลเจ้าพ่อเสือมาแล้วครับ
อืม
ก็ถือว่าแก้นะชุดใหญ่เลยอะไรไม่รู้ว่าโอ้โหเผากันแบบเต็มที่เลย
แล้วอย่างอาการแบบไม่หายสักทีนี่กลัวมันจะเรื้อรังอะไรอย่างนี้
กลัวดื้อยาไหมครับผม
ผมว่าต้องหายครับพี่เดี๋ยวขอให้แบบกำลังใจดีๆเดี๋ยวก็หาย
อ่า
อ่ะ
ขอบคุณนะ
พี่ถามเลยตอนงานเอ็มไทยอ่ะ
งานเอ็มไทย
ครับ
ที่ตอนพี่โน้ต
ที่โน้ตเขาแซวอย่างนี้หลาย
อ๋อ
แล้ว
คนก็จับตา
รู้
เขา
ว่า
เขา
แบบว่าที่พี่โดไอพี่โน้ตถามจะบอกเด็กๆคุยอะไรกันจริงๆเราตกใจมาเพราะตอนนี้แบบว่าในอินเทอร์เน็ตเขาแบบเฮ้ยพี่โดมหน้าแบบว่าเหมือน
คุยอะไรกันอยู่ผู้ใหญ่พูด อ๋อ ไม่ เลยครับไม่เลยคือ
กลัวโดมจะนอยอะไร
ผมเนี่ยรู้จักกับพี่โน้ตเป็นการส่วนตัวแล้วก็ชื่นชอบชื่นชมแบบคือฮาพี่โน้ตเป็นทุนอยู่แล้วครับคือพี่โน้ตเป็นคนคนเดียวที่ด่าใครแล้วคนอื่นไม่โกรธนะครับจริงๆขนาดวันนั้นเขาตำหนิเจ้าของงานคนอื่นเจ้าของงานยังไม่โกรธเลย
ยังขำเลยแล้วตอนนั้นโดม
ใช่ครับผมว่ามันเป็นบุคลิกของเขาครับ
แต่เราก็ไม่ได้โกรธใช่ไหม
ตกใจไหมตอนเขาหันมาแบบเนี้ย
คือผมเจอคุณต๊อปเขาที่เป็นเจ้าของเถ้าแก่น้อยคือรู้จักกันเหมือนกันก็คุยกับเขาอะไรเงี้ยไม่ได้เจอกันนานทักทายเสียงคงดังไปหน่อยในระหว่างแกกำลังยิงมุกอยู่ประมาณว่า ขัดจังหวะมินิเดี่ยวเดี่ยวไมโครโฟนของแกใช่
คือต้องมีเคลียร์กับพี่โน้ต
ไม่มีครับไม่มีอะไรเลยนี่ยังโทรไปชวนให้แกมาเล่น MV อยู่เลยครับ
อ่า
เชิญต้องบอกเชิญใช่
เรียกว่าไม่มีอะไรฮ่าฮ่าขำ
ไม่มีครับพี่โน้ตโอ้โหพี่โน้ตว่าใครใครโกรธบ้างอะโกรธไม่ลงหรอกพี่
เห็นผู้บริหารนั่งยิ้มเฉย
ใช่